เฮ้อครับเด้อ ข้าวเที่ยงมื้อนี้ขับรถไปไสมาไส เห็นบ่ได้ก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆนี่ครับ สิพามาเบิ่งเจ้านี่แหละครับรสเด็ดแห่งคลองตำลุครับผม ไปเบิ่งเจ้ารสเด็ดอร่อยแห่งซอยคลองตำลุครับผม ไปทำงานมาก็ลืมบ่ได้แวะซื้อเลยเห็นกลางทางนี่โอ้ยบ่อยากหยังแล้วมื้อนี้ <laughs> เบิ่งรถ เอฟ ซี ตัวยงล่ะหั่นน่ะ อยู่ไสก็ขี่ซอกหาเลยถ้าบ่เห็นก็ได้อ้อมที่อ้อมแดนยามเที่ยงมา อ้าวเรียบร้อยสแกนแล้วครับไป ไปกินกันเลยครับ
หลังจากได้มาแล้วพี่น้องเอ้ยพี่พี่พี่เจ้าเบิ้งซอยได้ สี่สิบบาทโอ้ย คุณถึงกระดูกหมูตุ๋น น้ำซุป ทั้งแคบหมู กวางตุ้งโอ้ยจุกๆเลยพี่น้องเอ้ย ขวัญใจคนยากจริงๆสี่สิบบาทเนี่ยกินได้สองคาบถ้าผู้ไปกินจุพี่น้องเอ้า มาบ่เอาหลายใหญ่ห้าง คำแรกแหกมันคือเก่าละพี่น้องเอ้ย หอมน้ำมันเจียว หวานน้ำซุปกระดูกหมู สุดเท่านั้นพี่น้อง แคบหมูกรอบๆอืม อืม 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 แบบบอกว่าถึงนะ นัวลึก บ่แซ่บไปหาหมอเลยพวกเจ้าอ่ะโอ้ย หลังจากไปหาหมอมาพี่น้องเฮ้ย น้ำตาลลดดีใจหลาย นี่ฉลอง ชามใหญ่ๆจุๆไปเลย มาเด้อมาเด้อพี่น้องทางไกลทางไกล ลุงป้าอาอาว พี่สาวอาสะใภ้มากินข้าวเที่ยงน้ำกันแต่ว่าบ่มันเข่ามื้อนี้ ก๋วยเตี๋ยวบ่มี อืม รสเด็ด เผ็ดลึก อืม signature อยู่ที่ แคบหมูเราให้แบบ บ่อั้นเลยเด้อแต่ว่าขอเรา อืม มาพี่น้อง ไก่ไก่ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวหาแนวมากิน มาจุ่มกันเลยข้าวเที่ยงมื้อนี้ หุงน้ำก่อนหุงน้ำก่อน อ้าย มีแห้งเงา มันได้หลายพร้อม สำหรับคนที่ ทุนทรัพย์หน่อย อยากกิน อิ่มอิ่ม เอาไปกินร้านอื่นโอ้เจาะเนาะพี่น้องสี่สิบบาท หรือห้าสิบถึงหกสิบเจ็ดสิบก็มี บ่อิ่มย้อนเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ไปผ่านไปผ่านมาเวลา สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงถึงบ่ายโมงนี่ ล้อออมแอมนี่ซอยหน้าเกลือเด้อพี่น้องเด้อ ห้องตำรุชลบุรีแวะเขามาชิมได้เห็นเล่าอยู่กลางทางกระทักทายเราเนี่ย เราให้หลายเลย แม้นเรามีกำไรอยู่บ่พี่น้อง เนาะ อืม ผู้ใดมักมั่งกระดูกเด้อใจกระดูกนี่ เอาไว้ที่หลัง ขอใส่เส้นก่อนมั้ยเนาะ อืม เปื่อยเลยกระดูกพี่น้อง นะผู้ใดเขามาที่หลังเด้อ หาแนวมาอยู่มากินน้ำกันพี่น้องเอ้ย สุดเท่านั้นขอบอกเลย บะหมี่ ไปมาเกี่ยวก็สั่งเกี่ยวแล้วได้ มักแต่หมูมักแต่ลูกชิ้นบอกได้สั่งได้พี่น้อง แซ่บขอขอบอก อืม ขนาดกินเน็ตปานนี้แล้วยังเหลือเป็นเคิงนะพี่น้องนะ แซ่บๆน้ำกันเด้อครับพักเที่ยงก่อนทำงาน พักผ่อนกินแล้วก็เหยียดเอวซะก่อนก่อนเฮ็ดงานเอา ส่งท้ายพี่ท้ายน้องก่อนเนาะคำนี้ อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ไอโยพากินเด้อพี่น้องเด้อ หาแนวอยู่แนวกินแซ่บๆมาฝากพี่ต้อนน้องคือเก่าล่ะเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน ขอขอบคุณที่เขาชมคลิปของไอโยนะครับสวัสดีครับ